สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World Thailand กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้ก็ยังเกาะติดอยู่กับข่าวของรัสเซียนะครับผมก็ดูเหมือนว่าจากมหากาพย์ของพริโกซินเนี่ยที่แบบออกมาทำคลิปกลายเป็นดาวโซเชียลประจำสงครามในครั้งนี้ แทนตัวของรัมซานคาดิลอฟในช่วงที่ผ่านมาเพื่อใครไม่รู้นะครับผมตัวของเยฟเกนีพริโกซินเนี่ยเป็นหัวหน้าของกลุ่มทหารรับจ้างของรัสเซียนั่นก็คือกลุ่ม Wagner นั่นเอง กลุ่ม Wagner นี่เองเนี่ยนะครับผมถูกปฏิเสธโดยรัฐบาลรัสเซีย แต่จากแหล่งข่าวเนี่ยนะครับผมก็ทำให้ผู้คนทั่วโลกเนี่ยเชื่อกันว่าไอ้ Wagner อะถึงแม้ว่าจะเป็นทหารรับจ้างเนี่ยนะครับแต่มีความเกี่ยวข้องกันอย่างใกล้ชิดกับรัฐบาลรัสเซีย แล้วก็เป็นเหมือนมือมืดของรัฐบาลรัสเซียด้วยนะครับที่รัฐบาลรัสเซียเนี่ยจะใช้หน่วยนี้ในการทำภารกิจที่เป็นภารกิจที่รัฐบาลเนี่ยไม่อยากจะออกหน้ารับนะครับผมหรือเป็นภารกิจที่มันอาจจะไม่เหมาะไม่ควรสักเท่าไหร่อะไรแบบนี้พูดง่ายๆก็เหมือนเป็นอาวุธลับของรัฐบาล โดยปกติแล้วกองกำลัง Wagner เนี่ยนะครับผมก็จะกระจายกันไปทำภารกิจต่างๆทั่วโลกเลยนะครับแต่ตั้งแต่เกิดสงครามรัสเซียยูเครนขึ้นมาเนี่ยกองกำลัง Wagner ก็ได้ถูกระดมพลในการที่จะมารบในสงครามรัสเซียยูเครนนะครับ โดยทางกองกำลัง Wagner เองเนี่ยก็ได้เข้ารบอยู่ในหลากหลายแนวรบเป็นอย่างมากเลยนะครับ แต่แนวรบหลักสำคัญเลยเนี่ยก็คือสมรภูมิบักมุต สมรภูมินี้เนี่ยต่อสู้กันมาอย่างยาวนานมากๆนะครับ ซึ่งในช่วงที่ผ่านมานี้เองเนี่ยกองกำลังของทางรัสเซียเนี่ยรวมไปถึง Wagner เองอ่ะก็ค่อยๆลุกคืบแล้วก็กินดินแดนบักมุตได้ไปทีละนิดทีละนิดกลายเป็นฝั่งรัสเซียเนี่ยได้เปรียบนะครับ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยจำนวนผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนก็วิเคราะห์กันว่าทหารที่เสียชีวิตไปส่วนใหญ่เนี่ยก็คือกลุ่มทหาร Wagner เนี่ยแหละ แล้วก็เป็นกลุ่มทหารชั้นเลวด้วยนะครับ ก็คือเป็นทหารที่อาจจะยังไม่ได้มีฝีมือเยอะอะไร เป็นทหารที่เกณฑ์มาปุ๊บเนี่ยแล้วก็เอามารบเลยนะครับ หรืออาจจะเป็นพวกนักโทษอะไรแบบนี้ แต่ตรงนี้เองเนี่ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็ไม่ได้มีแต่ทหารแบบนั้น ทหารฝีมือดีเนี่ยก็เสียชีวิตไปในสงครามเหมือนกัน และล่าสุดนี้เองเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการยื่นคำขาดออกมาแล้วจากตัวของเยฟเกนีพริโกซิน ผู้ซึ่งเป็นผู้นำของกลุ่ม Wagner ในช่วงที่ผ่านมาเขาได้ออกมาทำคลิปเนี่ยเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายนะครับผมแต่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะออกมาต่อว่ารัฐบาลรัสเซียนะครับว่าพวกเขาเนี่ยขาดการสนับสนุนจากรัฐบาล พักหลังๆเนี่ยก็ไม่ได้แค่ออกมาขอแล้วล่ะ ตอนแรกอาจจะขอดีๆหน่อยหลังๆนี่เริ่มด่าแล้วไอ้พวกบัดซบส่งกระสุนมาให้กูดิวะนู่นนี่นั่นถูกมาแล้วก็มีการมาทำคลิปโชว์ด้วยนะครับแบบถ่ายคลิปกับศพทหาร Wagner บ้างบอกว่าถ้ารัสเซียช่วยเนี่ยคงจะไม่เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเราคงจะสูญเสียน้อยกว่านี้สักห้าเท่า หรือว่าจะเป็นการถ่ายคลิปอาวุธมาประจานความโง่ของกองทัพรัสเซีย ว่าจะส่งมาทำไมอาวุธเนี่ยส่งมาเยอะแยะ แต่ไม่มีกระสุนส่งไปก็เท่านั้นนะครับก็ด่ากันยับเยินนะครับผมเรียกได้ว่า สาดเสียเทเสียกันเลยนะและล่าสุดนี้เองเนี่ยก็ดูเหมือนว่าตัวของเยฟเกนี พริโกซินนั้นจะทนไม่ไหวแล้วเลยครับผมได้ออกมาทำคลิปยื่นคำขาดเลยว่ากองกำลัง Wagner นั้นจะถอนตัวออกจากบักมุตเนื่องจากไม่มีอาวุธจะสู้ไม่มีกระสุนปืนจะเอาไปยิงเขาแล้วเว้ยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องถอนทัพออกนะครับโดยการปล่อยเอกสารออกมาด้วยนะครับผมซึ่งเนื้อความในเอกสารส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นการโจมตีรัสเซียนั่นแหละเป็นการโจมตีกระทรวงกลาโหมรัสเซียนะครับผมว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเพราะกระทรวงกลาโหมรัสเซียเลยแล้วก็จะขอออกจากบักมุตแล้วไม่สนใจแล้วนะครับผมโดยในเนื้อความเนี่ยนะครับก็ได้บอกว่ากองกำลัง Wagner เองจะอยู่ที่บักมุตเนี่ยวันสุดท้ายจนถึงวันที่เก้านะครับผมและในวันถัดมาซึ่งก็คือวันที่สิบนั้นจะทำการถอนกำลังออกนะครับถ้ายังไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเปลี่ยนแปลงตรงนี้แต่หลายๆฝ่ายเนี่ยก็คาดว่าอาจจะเป็นการออกมางอแงหรือเป็นการเล่นละครหรือเปล่าเอาเข้าจริงเนี่ยจะกล้าถอนออกหรือเปล่านะครับเพราะก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็มีกองกำลังโปต็อกเนาะเป็นอีกหนึ่งกองกำลังทหารรับจ้างของรัสเซียซึ่งเป็นของก๊าซปอมเนี่ยเข้ามารบด้วยนะครับทางโปต็อกเนี่ยอยากจะถอยออกมาก่อนนะครับผม Wagner บอกไม่ให้ถอยถ้าถอยกูยิงคราวนี้เองอะ Wagner จะขอถอยเดี๋ยวรอดูนะครับว่า Wagner ถอยเนี่ยจะโดนยิงหรือเปล่านะครับไหนดูดิจะกล้าถอยหรือเปล่านะครับหรือว่าอาจจะเป็นการหลอกล่อยูเครนหรือเปล่าเนี่ยตรงนี้เองก็ต้องบอกว่ามันเป็นช่วงสงครามเนาะมันก็เชื่ออะไรไม่ค่อยได้นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอาจจะเป็นการหลอกก็ได้ให้ยูเครนเนี่ยเทกำลังเข้ามาในบักมุตแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมกองกำลัง Wagner อาจจะดักซุ่มโจมตีอยู่อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันหรืออาจจะขาดแคลนอาวุธจริงๆทะเลาะกันภายในจริงๆอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับผมเรียกได้ว่าความเป็นไปได้นี่เป็นไปได้ทุกรูปแบบเลยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าคลิปจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้มันมาถึงคลิปที่เป็นแบบคำขาดแล้วถูกไหมกูไม่เอาแล้วโว้ยอะไรประมาณนี้นี่คงจะเป็นสิ่งที่พริโกซินนั้นต้องการจะสื่อออกมานะครับและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดใน Politic World วันนี้ที่เราได้นำมาเสนอกันกับข่าวสารในสงครามรัสเซียยูเครนท่านผู้ชมเชื่อขนาดไหนเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยท่านผู้ชมคิดว่า Wagner จะออกจริงไหมยังไงคอมเมนต์กันมาเลยนะครับวันนี้ยังไงหมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดู Politic World Thailand นะครับและก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมเราก็มีอะไรดีๆมาแนะนำให้กับทุกคนได้ฟังกันด้วยนะครับทาง Politic World ของเราเนี่ยเราก็เชื่ออยู่แล้วว่าคนที่มาดูอ่ะก็ต้องเป็นคนที่ชอบเรื่องการเมืองโลกแล้วก็จริงจังกับชีวิตหน่อยละเนาะไม่อย่างนั้นคงไม่มาติดตามอะไรแบบนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากทำ YouTube ของตัวเองหรือว่าอาจจะอยากเริ่มธุรกิจวันนี้เราก็มีสิ่งดีๆเอามาแนะนำให้ทุกคนฟังกันนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองครับ Future Skill เองเนี่ยเป็นเว็บเรียนของประเทศไทยนะที่จะมีคอร์สต่างๆมากมายแล้วก็สอนคุณทำเนี่ยได้อย่างไม่ยากเลยคือเรียนจบคอร์สปุ๊บทำเป็นแน่นอนอย่างการตัดต่อเนี่ยก็มีให้เรียนอยู่หลายคอร์สเลยมีการทำแบบ After Effects ด้วยนะครับแล้วก็มีสอนธุรกิจสอนแบบ Marketing ออนไลน์สอน เอ็น เอฟ ที อะไรเต็มไปหมดเลยก็ลองไปดูกันได้ซึ่งวันนี้เองเนี่ย Politic World อ่ะไม่อยากให้ทุกคนต้องจ่ายแพงนะครับเราก็มีโปรโมชั่นพิเศษมาด้วยนะครับผมถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเพียงแค่ใช้โค้ดของเราอ่ะท่านผู้ชมจะได้ลดราคาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะเว้ย จ่ายแค่ครึ่งเดียวอะโอ้คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วนะครับ โดยเราจะมี สอง แบบก็คือหนึ่งเนี่ยนะครับผมจะเป็นลดราคาคอร์สหนึ่งปี แบบจ่ายทีเดียวเนี่ยเรียนกี่คอร์สก็ได้ หนึ่ง ปีเลย ลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จาก เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เพียงท่านผู้ชมใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ พี โอ แอล ไอ ที ไอ ซี หรือว่า เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ Politic แล้วก็เติม W ไปข้างหลังนะครับ อันนี้สำหรับโค้ดรายปีนะครับผม แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมอยากซื้อแบบคอร์สเดียวไม่ได้อยากจะเรียนทุกอันอยากเรียนแค่บางอย่าง ก็มีส่วนลดเพิ่มเติมไปให้ด้วยนะครับ โดยท่านผู้ชมเนี่ยใส่โค้ดเดิมเลยแต่เติม หนึ่ง ไปข้างหลังก็คือ เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ Politic ตามด้วย ดับเบิลยู หนึ่ง นะ หรือกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมเราเนี่ยหาลิงก์มาให้แล้วนะ ก็กดแค่กดลิงก์เข้าไปเนี่ยแล้วก็เลือกคอร์สซื้อได้เลยนะครับผมก็สะดวกมากๆ ยังไงในวันนี้รายการ Politic World คงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ